สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันเด้อทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วข้อยมานั่งเอียง
เที่ยงทุกคน
ช่องใหม่เด้อนี่จ้ะ ช่องใหม่เนาะ
สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนหยังอีกพะนะ
โอ๊ย
อันนี้เป็นช่องใหม่พี่น้อง ชื่อช่องว่า
สาววันจ้ะ
สาววันบ้านนา เอาแม่นบ่
สาววัน
สาววันซื่อๆ เอาแบบง่าย
สาววันๆ แต่ก็
หรือว่าชื่อจริงก็ตะวันสายนั่นเอง หมายถึงตื่นสาย
<laughs> อันนั้นมันนักมวยแล้ว
โอ้ยพี่น้อง เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ แท้จริงก็สาววันมาปรึกษาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่โดนแล้วเนาะ ก็คือเพิ่นบอกว่าอยากตั้งช่องเนาะ อยากตั้งช่อง แท้จริงเพิ่นก็เฮ็ดช่องกับบ่าวแป๊บมาน่ะ
ปี
กว่า
ปีกว่า ปีกว่าแล้วเนาะ
2 ปี
<coughs> แต่ว่าทีนี้ก็เพิ่นเลยว่าอยากแยกออกมาก็คือคนละช่องเนาะ ช่องไผช่องมัน ถ่ายไผถ่ายมันเนาะ ถามว่ามีปัญหาหยังกัน ก็บ่ได้มีปัญหาหยังกันดอกเนาะพี่น้อง ก็ยังอยู่นำกันปกติ ขายของนำกัน ถ่ายนำกันเนาะ แต่ว่าปัญหาคือการสิแยกช่องนี่ ให้ผู้ใดผู้หนึ่งแยกนี่ก็บ่อยากแยก เพราะว่ามันกว่าสิผ่าน กว่าสิได้เงิน กว่าสินู่นนี่นั่นน่ะ มันหลายเดือน ครึ่งปีพุ้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันผู้ใดอยากย้าย ผู้ใดอยากเปลี่ยนช่องก็คือ อยากแยกช่องก็คือต้องยอมเสียสละ เพราะว่าช่องเก่าน่ะก็ตั้งช่องแค่บ่กี่มื้อก็ผ่านแล้ว แต่ว่าก็กว่าสิได้เงินน่ะก็ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรเนาะ แต่ว่ายอดผู้ติดตามก็
หมื่นปลาย กำลังสิฮอด 20,000 แล้วเนาะ
เกือบจะเข้า 20,000 ซับแล้วเนาะ สำหรับผู้ติดตาม กว่าสิได้ขนาดนี้ก็ปีกว่า เกือบสิ 2 ปีแล้วเนาะ การในการตั้งช่องใหม่นี่ก็ถามว่าใช้เวลาโดนบ่ ก็นานพอสมควร ส่วนเรื่องผู้ติดตามมันก็บ่ได้ยากดอก บ่มีว่าแค่บ่กี่มื้อก็ผ่าน เพราะว่าช่องที่แล้วนี่ก็จักมื้อผ่าน สองหรือสามมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อผ่านผู้ติดตามเนาะ แล้วก็ชั่วโมงผ่าน แล้วก็บ่แม่นว่าผ่านแล้วคือได้เงินโลดเด้พี่น้อง ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ กว่าสิได้รหัสพินนู่นนี่นั่น กว่าสิได้รับเงินก็
พอดีเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนหนึ่งนั่นน่ะ พอดีเดือนหนึ่งแล้วเข้า
4 เดือนให้เฮาเฮ็ด
เดือนหนึ่งบ่ได้หมายความว่าเฮ็ดเดือนเดียวแล้วได้เงิน บ่แม่นเด้พี่น้อง
แม่น แต่ว่าไล่ตั้งแต่เดือนที่เฮาเฮ็ดเริ่มต้นไป
สรุปจักเดือน 3 เดือน 4 เดือน
4 เดือน เดือนที่ 5 นะได้เงิน เดือนที่ 4 ที่ 5
เท่ากับเกือบครึ่งปีได้เงิน ของบ่าวหมีนะ บ่แม่น 6 เดือนจั่งได้เนาะ ก็คือใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้น แท้จริงก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วพี่น้องเนาะ แต่ก็เลยคุยกันตกลงกันว่า เพิ่นสิแยกช่องกันก็คือ แต่ก็ยังถ่ายนำกันอยู่ แยกช่องกัน แต่ว่าสาววันเพิ่นสิเสียสละ เพิ่นสิตั้งช่องใหม่เนาะ แต่ว่าช่องเก่าก็สิให้บ่าวแป๊บเนาะถ่าย แต่ว่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง แต่บ่ได้มีปัญหาหยังกันพี่น้อง เพราะว่าย้ายช่องนี่ก็สิผ่านไวอยู่ ก็สิอาศัยแบบซอยกันดันจั่งซี้ แต่ว่าในเวลาที่การแยกช่องนี่ก็กว่าสิได้เงินเนาะ ก็เข้าใจอยู่ ผู้ใดก็บ่อยากแยกอยู่แล้ว
แม่น มันต้อง
กว่าสิผ่าน กว่าสิได้เงิน มันเริ่มต้นใหม่ กว่าสิได้เงินก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ เกือบครึ่งปีอย่างที่ว่านะ แต่ว่าในระหว่างที่อันแยกช่องนี่ เพิ่นช่องเก่าก็ยังพากันถ่ายนำกันอยู่ ก็ลงคลิปนำกันปกติคือเก่าเนาะ ถ่ายลงนำกันช่องเดียวกัน แต่สาววันนี่สิถ่ายสองช่อง ลงช่องเก่าแน่ แล้วก็ลงช่องใหม่แน่เนาะ เพราะว่าในระหว่างที่รอช่องใหม่กว่าสิได้เงินน่ะก็ใช้เวลาหลายเดือน ก็สิอาศัยจากช่องเก่าถ่ายนำกัน แล้วก็แบ่งกันปกติเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ แต่เรื่องปัญหาบ่ได้มีปัญหาหยังกันพี่น้อง เพราะว่าเป็นการแยกช่อง ทำของใครของมัน ก็ดีอย่างหนึ่งเด้ที่การแยกช่องนี่คือ ผู้ใดอันดู ผู้ใดขยันเฮ็ดหลายก็ได้หลาย เฮ็ดน้อยก็ได้น้อย แล้วแต่ของไผของมัน แต่มันคือการเปลี่ยนแปลง อันนี้มันก็ต้องยอมรับความจริงพี่น้องเนาะ คือบ่าวหมีก็เมื่อก่อนก็ถ่ายกับอำมาลา ซุมื้อนี้ก็ช่องไผช่องมัน โตไผโตมัน ผู้ใดอยากได้ก็หาเอา ผู้ใดบ่อยากได้ก็แล้วแต่ไผแต่แล้วแต่มันจั่งซี้เนาะ มันก็อิสระไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ถ่ายนำกัน แล้วก็รายได้เท่าใดก็แบ่งกัน อันนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังถ่ายนำกันปกติ อยู่นำกันปกติ ซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็ขายของอยู่บ้าน ก็ยังขายอันนี้คือเก่าพี่น้องเนาะ
แต่ว่าบ่ได้แยกออกปึ๊บปั๊บเนาะทุกคน
บ่แม่นว่าแยก คือแบบ
ถ่ายไปนำกันเรื่อยๆ
บ่แม่นว่าแยกช่องแล้วสาววันต้องถ่ายของเจ้าของเด้ เพราะฉะนั้นก็สิบ่มีรายได้จากตรงนี้เนาะ เพิ่นก็แยกออกไปตั้งหลัก ช่องนี้ก็ถ่าย ช่องเก่าก็ถ่ายปกติ เพิ่นก็ลงปกติ ส่วนรายได้ก็ยังแบ่งกันคือเก่าเนาะ จนกว่าช่องเพิ่นสิได้เงินพู้นแหละเนาะ ก็เข้าใจพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหมีก็เมื่อก่อนก็คือซุมอันหลานจั่งซี้นะ เฮ็ดช่อง YouTube แต่ละคนนับตั้งแต่อำมาลา เปิดช่องใหม่ เพราะว่ามันอาศัยแบบ อาศัยผู้ซอย อาศัยผู้สนับสนุนจั่งซี้ บ่าวหมีก็ให้เงินทุกเดือนทุกเดือน เพราะว่ามันบ่ได้เงิน กว่าสิได้เงินก็ใช้เวลาหลายเดือนนะ ให้เงินค่าบัตรเติมเงิน ค่าเติมเน็ตเนาะ สนับสนุน พอเพิ่นได้เงินปุ๊บ บ่าวหมีก็อย่าส่งแล้ว ปล่อยให้เพิ่นหาเองเพิ่น อันนี้เป็นแนวนี้ตั้งแต่อำมาลามาคือกันเนาะ แต่พอได้เงินแล้วบ่าวหมีก็ปล่อยหาเอง อันนี้คือกัน แต่พอเพิ่นได้เงินบ่าวหมีก็ปล่อยเพิ่นก็หาเองเพิ่นเนาะ ก็ถึงว่าสิบ่ได้หลายก็ตาม ก็เล็กๆน้อยๆ ก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่แต่ละเดือนเนาะ ก็หลักๆก็คืออาศัยตัวเฮาเองที่พยายาม ถึงว่ายอดวิวบ่ดี รายได้บ่ดี บ่หลายคือช่องใหญ่เขาเจ้า แต่ว่าก็พยายามลงคลิปให้มันได้หลายๆ เพราะว่าทุกคลิปที่ลงไป มันก็สิได้เป็นยอดเงินอยู่ ถึงว่าสิเป็นหลักสิบ หลักร้อยก็แล้วแต่เนาะ ลงหลายก็ได้หลายนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นการแยกช่อง
ออกมาแจ้งให้ทุกคนรู้เนาะ มื้อนี้ก็
ก็คือเดี๋ยวอัน คันบ่มี แต่แท้จริงเพิ่นปรึกษาบ่มีหลายเดือนแล้ว บ่มีก็คุยกันแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ว่าสิแยกช่องแต่โดนแล้วแหละ ยังบ่มีเวลาเนาะ แต่ว่าเพิ่นอาศัยบ่มีเป็นตัวกลาง เดี๋ยวคนอื่นก็สิเข้าใจว่าทะเลาะกันผิดกันโน่นนี่นั่น บ่แม่นเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะ บ่าวแป๊บซุมื้อลาวก็มีครอบครัวแล้วเนาะ แต่ซุมื้ออยู่พี้หรืออยู่พุ้น
อยู่พี้
เพิ่นมาอยู่พี้แล้ว เมื่อก่อนน่ะ เพิ่นนั่นเมือเฮ็ดนาหว่านนำมันพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ เฮ็ดแล้ว แล้วเพิ่นก็มานอนอยู่หลังบ้านเพิ่นเองเนาะ ซุมื้อกะ เพราะว่ารอเตรียมดำนาของอันยายลีเนาะ แต่เพิ่นก็ไปๆมาๆอยู่ ไปทางพุ้นแหน่ทางนี้แหน่ กะต่อไปก็เป็นช่องของเจ้าของ อยากถ่ายหยังก็ถ่ายเนาะ ก็เป็นอิสระอย่างหนึ่งเด้ เพราะว่าสไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้อง ในการถ่ายแต่ละช่องนี่สิบ่คือกันเด้ การนำเสนอการถ่ายแล้วแต่ผู้ใดไปทางใดก็แล้วแต่ ผู้นี้ไปทางแบบแนวใดล่ะ ไปสายกินหรือว่าผู้นี้ไปสายแบบลุยๆก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ไผแล้วแต่มัน แล้วแต่ผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ บ่าวหมีกะอำมาลากะไปคนละแนวเด้ การถ่ายเขาก็สไตล์ของเขาแนวนั้นเนาะ แม่น เขาก็ไปแนวแบบ
อำมาลาไปแนวตลก
ไปแนวอัน
ตลกเฮฮา
หมู่คู่เขานั่นแหละ ส่วนใหญ่บ่าวหมีก็สิอยู่แต่กับครอบครัว บ่ได้ไปไส อยู่ตามฮั้วตามสวน อยู่ตามไฮ่ตามนานี่แหละเนาะ แต่ว่า แต่สุดท้ายเฮาก็ยังอยู่นำกันเด้ ทุกคนทุกช่องยังอยู่นำกันปกติ ก็ยังถ่ายนำกันปกติ แต่ว่ามันก็สิวนเวียนไปวนเวียนมา เพราะว่าญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานแต่ละคนก็อยู่นำกันเนาะ บ่ได้หนีไปไส บ่แม่นว่าสิ บ่าวแป๊บลาวก็บ่ได้เมืออยู่พุ้นเด้ ลาวก็อยู่พี้ปกติเนาะ ก็บางเทื่อก็ไปๆ มาๆ อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาการถ่ายก็สิเห็นกันบ่อยคือเก่าเนาะ คือบ่าวหมีนี่ก็กับสาววันก็เขาก็อยู่ตรงนี้ แต่ละมื้อก็สิเห็นกันปกติคือเก่าเนาะ มีอิหยังก็ยังซอยกันคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องจ๋า ก็มื้อนี้เพิ่นอยากแจ้งให้ทราบว่าเพิ่นมีช่องใหม่แล้วเนาะ อย่าลืมฝากชม ฝากติดตามเนาะ ก็อย่างว่าแหละพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ แต่ละอย่างมันก็ใช้เวลาหลายพอสมควร ถึงว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นผ่านก็ตาม มันบ่แม่นว่าผ่านปุ๊บได้เงินโลด ผ่านผู้ชม ผ่านชั่วโมง แล้วก็จั่งมาสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ จั่งสิมีโฆษณาลงให้ เฮาก็ถ่ายไปเรื่อย ระหว่างถ่ายแรกๆ นี่บ่ได้เงินเด้ ถ่ายไปคนเบิ่งเท่าใดก็ตาม มันสิบ่ได้เงิน เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ผ่านกฎเกณฑ์ของช่อง YouTube อยู่เนาะ แม่น พอมันผ่านแล้วมันก็สิสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ โฆษณาลงได้ แต่ก็ยังบ่ได้เงินคือเก่า ก็ต้องไปรอรหัสพิน รหัสพินเนาะ แม่น มันสิส่งขอทุกเดือน 3 เดือนเนาะ พอได้รหัสพินก็พุ้นแหละ 3 เดือนขึ้นไป แล้วมากรอกข้อมูลนั่นนี่ ภาษี อิหยังรายละเอียดลง แล้วกว่าสิได้เงินอีกเด้ บ่าวหมีนี่แฮงหนัก 6 เดือนนะ ครึ่งปีกว่าสิได้ แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ไวอยู่ ก็บ่เกิน 3 เดือนหรือ 4 เดือนเนาะ
หากตอนนี้นะก็กฎออกมาหลายคือกัน บ่ฮู้ว่าสิผ่านบ่เนาะ หรือจั่งใด
แต่ซุมื้อนี้กฎของ YouTube นะหลายๆ พี่น้องเนาะ แต่ว่ายิ่งเฮ็ดกะมีข้อยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่ามันต้องการตรวจสอบคลิปของเฮาลงแต่ละคลิปนะ มันตรวจสอบเบิด ถึงมันสิให้เปิดสร้างรายได้ได้ คันบ่ผ่านก็คือจบเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งคือเพิ่นก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว ก็ทำช่องมาปีกว่าแล้วเนาะ ก็ยังสิพอฮู้อยู่ว่ากฎเกณฑ์อันใดที่มันเป็นจั่งใดเนาะ แต่ก็คือสิ
คือสิไปรอด
ก็คือสิรอดอยู่เนาะ
มันต้องรอดด้วยประสบการณ์เนาะทุกคน มันก็
เมื่อก่อนก็มันบ่มีผู้ใดที่แบบเก่งหรือว่าฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอก มันอาศัยประสบการณ์แล้วก็เคยเฮ็ดมาเนาะ เพราะว่าเขาเองก็เมื่อก่อนก็บ่ได้ฮู้หยังดอกพี่น้อง พอมาอยู่นำบ่าวหมีแล้วก็เห็นบ่าวหมีเป็นตัวอย่าง แล้วก็จั่งมาเริ่มเปิดช่องเนาะ แล้วก็ผ่าน แต่ถามว่าเขาได้หลายบ่ซุมื้อนี้ก็
พอได้ใช้
ถูๆไถๆก็พอได้อยู่เนาะ ก็บ่มากบ่มาย เพราะว่ารายได้ที่มันได้แต่ละเดือน มันก็บ่ได้คือกัน เฮาเฮ็ดงานทั่วไปสิได้เงินเดือนเป๊ะๆ มันอาศัยเฮาเป็นหลักเนาะ ในการถ่ายคลิป เฮาถ่ายลงหลายก็อาจสิได้หลายแหน่ ถึงว่ายอดวิวสิบ่ดีก็สิอาศัยตรงนั้นพี่น้องเนาะ ก็พอได้แหน่ บางเดือนก็ได้น้อย บางเดือนก็ได้หลายจั่งซี้นะ ก็เข้าใจ เพราะว่าหนึ่งอะ เพิ่นเฮ็ดช่องนำกันสองคนเนาะ ก็สิมีส่วนแบ่งกัน ขนาดบ่าวหมีเฮ็ดช่องผู้เดียว บ่าวหมีก็ยังแบ่งอะ ญาติพี่น้อง เอ้า คือซุมื้อนี่ก็ขนาดยายลีแม่บ่าวแป๊บบ่าวหมีก็ให้ทุกเดือนเด้ ให้พอได้ใช้ ถามว่าหลายบ่ ก็บ่ได้หลาย แต่พอได้ใช้เนาะ เป็นหยังจั่งให้ เพราะว่าเขาก็บ่ได้มี บ่าวแป๊บก็บ่ได้มีรายได้อิหยังมากมายหลายปานนั้น ก็ยังพอได้ใช้อยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาได้หลายอีหลี บ่าวหมีก็สิบ่ให้ใช้ แต่ว่าก็ให้เบิดซุคนซุมื้อนี่นะเนาะ ก็พอได้ใช้เล็กๆน้อยๆ อันนี้คือในการทำช่อง YouTube เนาะ อาศัยความอดทน ความพยายาม แล้วก็ศึกษาไปเรื่อย ซุมื้อนี้กด YouTube ก็ออกมาหลายๆ บางมื้อถ่ายคลิป บางคลิปถ่ายลงไปก็บ่ผ่านก็มี ก็คือบ่ได้ก็มีเนาะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินนะ เว้าง่ายๆ ถ่ายแบบใดจั่งได้ ถ่ายแบบใดบ่ได้ มันมีเด้ ถ่ายแบบบางคลิปก็ได้เงินหน่อยก็มี บางคลิปก็อาจสิบ่ได้เงินก็มีเนาะ อันไหนที่มันติดลิขสิทธิ์ก็คือแทบบ่ได้เงินเลย
บ่ได้เลย
ถ่ายคลิปลงฟรี ถ่ายลงไปแล้วมันติดลิขสิทธิ์ปุ๊บ เจ้าของลิขสิทธิ์เขาพุ้นได้เงินเนาะ มันจะโอนย้ายไปฝั่งนั้น เพราะเขาจดลิขสิทธิ์แล้ว บางคลิปถ่ายแล้วมันติดเหลือง ก็โฆษณาไม่เหมาะสมในการลงโฆษณา ก็ได้เงินบ่หลายอีก เอา ก็มีปัญหาอุปสรรคในการถ่ายคลิปเนาะ แต่ละมื้อบางทีนะ ถามว่าถ่ายคลิปมันยากบ่ มันก็สำหรับบ่าวหมีว่าการถ่ายคลิปมันก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเนาะ แต่เฮ็ดจั่งใด ถ่ายจั่งใดคนจั่งสิเบิ่ง ถ่ายจั่งใดแบบจั่งสิได้เงิน เฮ็ดถ่ายจั่งใดจั่งสิมีโฆษณาลงหลายจั่งซี้นะเนาะ แต่ว่าการโหลดคลิปนี่ยังยากกว่าอีก โหลดคลิป อีหยังสู
ไปหาเฮ็ดกันมา กราบสบายดีเจ้าค่ะ บ่ได้จ้า ชูเว้าหยังกันชู
อ้าว เว้าปรึกษากันเรื่องว่าจะ
มานั่งสิไหม
ใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็จะไล่ออก สำหรับคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เห็นจะดีมานั่ง นั่งวางทาง โอเค
คือมาเว้าจังซั่นล่ะ กราบสบายดีเจ้าค่ะ
สิได้ไล่นางอำมาลาออกไปอยู่เถียงนาฝั่งนั่นพี่น้องจ๋า
โอ้ย ไปนาบ่ ได้บ่ คุณขุนขาก็ถูก
แล้ว
นี่ ภารกิจของนาง มื้อนี้ก็อันที่นางมาไปตั้งแต่เช้าพี่น้องไปหาเห็ด
หาเห็ด
ไปหาถ่ายคลิปจักได้จักดอก
บ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่าย
อ้าว สรุปบ่ได้ถ่าย
<laughs> ไปย่างเลาะโคกเลาะป่าจนเมื่อยจนจะตาย มาฮอดก็นอนบัดจ้ะ
โอ้ย
บ่ได้
เห็นบ่ ในการอุปสรรคในการถ่ายคลิป ไปย่างจนขาลาก เห็ดก็บ่ได้จักดอก คลิปก็บ่ได้ถ่ายนางว่า
มันบ่ได้แล้วก็บ่เป็น
แท้จริงก็ไปแต่เช้าเด้
มีแต่หมู่ถ่าย
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่รออันเบิ่งอันคลิปเก็บเห็ดปีนี้ก็คือสิค่อนข้างผิดหวังอยู่ เพราะว่าเห็ดก็บ่ค่อยออก
ตั้งว่าบ่ออกนี่แหละ
พอน้องทำไปหาก็ได้อยู่กำเดียว ได้บ่หลาย เว้าเรื่องเขาสิแยกช่อง อันนี้ก็จะมีช่องเป็นของตัวเองแล้ว
อันนั้นก็มีอยู่แล้ว
อันบ่าวแป๊บก็มีอยู่แล้ว
ผู้ติดตามตอนนี้จักเท่าไหร่แล้ว
สิเข้า 20,000 แล้ว
20,000
ประมาณหมื่น
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้มีคนติดตาม
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นก็คือนับศูนย์ใหม่เนาะ สิว่านับศูนย์ก็แม่นอยู่เนาะ แต่ระหว่างรอก็ยังมีรายได้จากช่องเก่าก็บ่ได้ว่าแบบถิ่มไปเนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิถ่ายสองช่องเนาะ แต่ปกติเขาก็ถ่ายไผถ่ายมันแล้วก็ลงช่องเดียวกัน
แม่นจ้ะ
เนาะ แต่ละมื้อ อันนี้เพิ่นก็สิถ่ายของเพิ่นลงช่องนี้แน่ ลงช่องนั้นแน่เนาะ ระหว่างรอ
คูณสอง
เออ เว้า เพราะฉะนั้นก็หนักเติบอยู่เนาะ
ถ่ายคลิปก็บ่ได้ง่ายเลยเออ บ่สิโหลดบ่สิตัดหยังยาก
อำมาลานี่แฮงจักเดือน 4 เดือนหรือ 5 เดือน 4 เดือน เออ กว่านางสิได้เงินน่ะ 4 เดือนนะจ๊ะ เพราะอันได้รหัสพินแล้ว เพราะเงินเพราะว่าบ่เข้า เงินหาย
ลอย
ที่ถ่ายมาทั้งหมดน่ะเงินหาย นางก็ไปบนไปบานอยู่ทุกที่ นับตั้งแต่หางนายันวัดนั่นวัดนี่ เออ แต่สุดท้ายกว่านางสิได้ก็จักเดือนวะ หลายเดือนอยู่
หลายเดือน
แม่น 6 เดือนบ่ 6 หรือ 7 เดือน
บ่สุด
เออ กะไปหาอันคนที่เขาเจ้าเก่งแล้วกะ
ระดับ
ไปนำเงินก้อนนั้นคืนมา ว่าง่ายๆ นางเปลี่ยนเลขบัญชีแล้วเงินมันบ่เข้าบาดนี้ นั่นแหละ คือ
มันเข้าแต่การค้าบ้านประเทศเฮาพี่น้อง การค้าธนาคารการค้าลาวเนาะ มันสิใช้แต่ธนาคารนี่ อันธนาคาร ตอนแรกใช้ธนาคาร
บ่ คล้ายๆ แบบธนาคารมันบ่รองรับเงิน
แม่น
ธนาคารอื่นบ่รองรับ
เออ เพราะฉะนั้นสิไปใช้บัญชีธนาคารอื่นน่ะ เงินมันบ่เข้า เงิน YouTube นะ
เงินเข้า
เนาะ แต่ว่าธนาคารนี่ที่เฮาใช้น่ะ มันก็สามารถเข้าได้เบิด เป็นสกุลเงินกีบ เงินบาท เงินดอลลาร์ ใช้ได้เบิดเนาะ แต่ว่าธนาคารอื่นน่ะมันบ่รองรับ นางก็ไปใช้ธนาคารมั่ว เงินมันเลยบ่เข้า ไปตามหาจักแม่นจักเดือน นั่นแหละพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมช่องสาววัน ชื่อสาววันเฉยๆ แม่นบ่
แม่น
อันนี้ทางนี้ได้บ่ได้เปลี่ยนช่องบ่ บ่ได้เปลี่ยนชื่อบ่
ยัง จนกว่าสาววันออก
มันบ่เกี่ยวดอก อันนี้นะสิเปลี่ยน เปลี่ยนเลยก็ได้
อ๋อ บ่
อันนี้ช่องเก่าสิเปลี่ยนเป็นช่องบ่าวแป๊บก็ได้ แต่ว่ามันบ่เกี่ยวดอก ก็ยังลงกันปกติ ถ่ายกันปกติ แต่มันก็เป็นชื่อไผชื่อมันน่ะเด้อะ ต่อไปก็อาจจะเป็นช่องบ่าวแป๊บเฉยๆ หรือว่าบ่าวแป๊บสาวรัฐก็ได้เนาะ แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิถนัดตั้งชื่อใหม่นะจ๊ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าถึงว่าสิแยกช่องก็ยังอยู่นำกันคือเก่าพี่น้องทุกคน บ่ว่าสิเป็นลูกหลานก็ยังสิอยู่ตรงนี้ ก็วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องเนาะ แต่ในการมีช่องเป็นของตัวเองมันก็อิสระเด้ อิสระอย่างหนึ่งคือเฮาสามารถถ่ายคลิป
ขยันก็ได้
สไตล์ของเฮาเองเนาะ หรือเฮาอยากได้หลาย เฮาก็แบบคล้ายๆ คือเฮ็ดงานเลยพี่น้องเนาะ เฮาอยากได้เงินหลาย เฮาก็พยายามเฮ็ดงานเยอะๆ ทำงานเยอะๆ นั่นแหละ
แต่ซุมื้อนี้ก็ถ่ายแบบรุนแรงบ่ได้พี่น้องเอ้ย โหดๆ แน่ก็บ่ได้จ้า
กฎมันออกมาหลาย
กฎหลายแฮง
บ่าวหมีแฮงมื้อหนึ่งลง อันเห็นบ่าวหมีลงหลายคลิปแม่นอยู่ บางคลิปก็บ่ผ่าน ติดเหลือง ติดแดงเนาะ ซุมื้อนี้ขึ้นกกไม้ก็บ่ได้ ติดเหลือง เฮ็ดกินครัวปลา เห็นเลือดเห็นหยังหน่อยหนึ่งก็ติดเหลืองบ่ได้เนาะ
ถ่ายรุนแรงบ่ได้ ถ่ายธรรมดาก็บ่มีคนเบิ่ง
อย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง
เว้าดังก็บ่ได้
เสียงอีหน่อยแต่ก็ติดเหลืองเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องสิว่า
แต่ว่าเห็นเด็กน้อยแก้ผ้าก็บ่ได้เด้ ติดเหลือง
หมาหอนก็ติดเหลืองจ้า เออ มันมีลิขสิทธิ์ของมันนะคะ หมาก็ได้
หมามันจดเนาะ
เออ
กินข้าวอ้าปากกว้างก็บ่ได้
เอาอีกแล้ว โอ้ my god
ซุมื้อนี่โพดโพเด้
ถ่ายธรรมดา
บ่าวหมีน่ะมื้อนั้น ป้าลาวฝากผ้าห่มให้จากจังหวัดชลบุรีเนาะ ให้อันซิมอนกอนไซกับน้องเหมยน้องทำเป็นกล่องสองกล่อง มันมีผ้าห่มติดแดง แล้วคลิปบ่าวหมีน่ะ มีคนเบิ่งตั้งหมื่นกว่า มื้อแรกแล้วบ่เป็นหยัง พอมื้อที่สองมาแล้วมันติดแดงแล้วมันลบวิดีโออัตโนมัติ พอพยายามยื่นคำขออุทธรณ์ไป มันก็ยังส่งอีเมลมาบอกว่าเราทำผิดกฎมัน จักผิดกฎจั่งใด จั่งไปตรวจสอบจั่งใดจั่งว่าผิดกฎ แท้ก็เป็นของกองฝากซื่อๆ ก็มันลบออกอัตโนมัติเลย มันติดแดง มันแบบว่าวิดีโอนี้บ่สามารถเผยแพร่ได้
มันเด้งออก
มันลบออกเลย และเงินก็บ่ได้จักบาท ดีนะมันบ่ช่องปลิวพร้อม ถ้าเป็นช่องใหม่นี่พี่น้อง ถ้าผิดกฎรุนแรงนี่คือ ช่องเฮาปลิวเลยเนาะ การพูดคำหยาบก็บ่ได้ ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆ หรือว่าเฮ็ดมาหลายปีนะ มันก็พอ
มันก็สิอนุโลมอยู่
อนุญาตให้อยู่เล็กๆ น้อยๆ เนาะ แต่ว่ามันก็สิติดเหลือง ก็สิบ่ค่อยได้เงิน นั่นแหละ ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับเพลงก็สิติดลิขสิทธิ์เด้บัดนี้ ติดลิขสิทธิ์ก็คือบ่ได้เงินเลยเนาะ มันสิขึ้นแดง คือเจ้าของลิขสิทธิ์เขาสิได้เงิน
ติดเหลืองก็บ่ได้ ได้แต่จุดมันซ้ำมันบ่ได้ดอก
ติดเหลืองก็บ่ได้ค่าลง มันบ่ลงโฆษณาให้ แต่มันได้น้อยเดียว
ได้เนาะ จุด
พวกถ่ายเกี่ยวกับเพลงคือกัน ส่วนใหญ่สิค่อนข้างสิบ่ค่อยผ่าน ถึงว่าเพลงสิบ่ค่อยมีลิขสิทธิ์ก็ตาม ถ้าเฮาไปถ่ายพวกนั้นน่ะ เงินก็สิบ่ได้หลายเด้ มันสิมีปัญหาหลายอย่าง
เห็นว่าซุมื้อนางบ่ค่อยเอาอันเพลงประกอบเพลงพี่น้องเอ้ย อันบักห่าต้มพวกนั้นมันมาจดลิขสิทธิ์เบิดแล้วค่ะ นางลบถิ่มเบิดแล้วค่ะ ที่มีเพลง เสียงดนตรีอยู่เตอ
เดี๋ยวไปไล่
มันมาจดทีหลัง มันมาไล่จดทีหลัง
บางทีน่ะเพลงเขามันบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ แต่พอเฮาลงไปแล้ว พอผ่านไป 2-3 เดือน มันก็กลับมาจดลิขสิทธิ์ใหม่ มันก็สิมาติดย้อนหลังเบิดคลิปที่เฮาที่ลงไป เพราะฉะนั้นการที่ถ่ายเกี่ยวกับเพลงเนี่ย บ่ควรที่จะเอามาลงในยูทูบเนาะ ส่วนใหญ่บ่มีก็บ่ค่อยเด้ ถ้าพวกเพลงแดนๆ เพลงหยังก็พอลงได้อยู่ที่มันบ่ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้เงินคือเฮาถ่ายปกติเนาะ อันนั้นคือกฎของช่องยูทูบซุมื้อนี้มันก็ออกมาหลายสิ่งหลายอย่าง เฮ็ดหยังก็ผ่านยากเนาะ เพราะฉะนั้นช่องใหม่ยิ่งควรระวัง ห้ามผิดกฎ อิหยังก็แล้วแต่ที่มันสุ่มเสี่ยงนะ คือบ่ให้ถ่ายเลย ถ้าว่าช่องเฮาผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็ผิดเล็กๆน้อยๆ มันก็พออนุญาตให้อยู่ มันก็ถ่ายได้อยู่เนาะ
ส่วนยังบ่ผ่านไปได้ ไปกดย้อนเบิ่ง เบิ่งมันหักมีเองมันดอก
ช่องบ่าวหมีตั้งแต่แรกๆ ที่เริ่มตั้งช่องกับปิว ปิว แต่ว่าส่งคำขอคืนตั้งหลายรอบมันจั่งคืนให้เนาะ ปิวเพราะว่าพูดคำหยาบ พูดแบบบางทีน่ะพูดผ่านๆ ธรรมดามันก็ได้อยู่ ถ้าพูดซ้ำคำสองคำขึ้นไปเนี่ย มันแบบกลายเป็นคำที่รุนแรง บางสิ่งบางอย่างแบบเฮาถ่ายเล่นถ่ายหยอกกันคือกันเด้ แต่ว่าภาพมันสะท้อนว่าความรุนแรงคือมันแบบ
เว้าแบบ ผิดกฎ ชัดเจน ผิด
ในการพูดการจาก็ผิด
เว้าเพี้ยนๆ
การกระทำก็ผิด เขียนหัวข้อหรือว่าหัวข้อคลิปก็ผิดเด้ ถ้าเขียนที่มันเป็นคำที่แบบ
หยาบๆ
คำหยาบ คำที่ใช้คำผิดนะ ก็ผิดกฎอีก บ่ได้อีก เพราะมัน
ภาษาลาวซุมื้อนี้
มันตรวจสอบ ตรวจสอบเบิดทุกอย่าง แม้กระทั่ง
ยูทูบเพิ่นเริ่มเข้าใจแล้วเด้อจ้า ภาษาลาวก็ได้
มันตรวจสอบเบิด แม้กระทั่งภาพหน้าปก เขียนชื่อคลิป คำพูดคำจาในคลิป การถ่ายตรงเนี้ยมันตรวจสอบเบิด ซุมื้อนี้บ่เห็นบ่ เวลาโหลดคลิปปุ๊บนี่ มันต้องผ่านการตรวจสอบ มันจึงสิอนุญาตเปิดสร้างรายได้ได้เนาะ มันจั่งสิลงโฆษณาให้ คันคลิปที่มันบ่เหมาะสมในการลงโฆษณา มันก็บ่ลงให้อีกเด้ ก็สิบ่ได้ส่วนนั้นอีกเนาะ ในการทำคลิปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ โดยเฉพาะช่องใหม่ยิ่งควรระวังหลายๆ อย่าง เรื่องกฎ ห้ามผิดกฎเลยแหละเนาะ ผิดบ่ได้ แต่ว่าช่องที่เขาเจ้าถ่ายมาหลายปีมันก็พอได้อยู่เล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วย สาววัน สาววันเฉย
ๆ บัดคิดออกจั่งสิใส่อีก
คือบ่ใส่สาววันบ้านนา
สิเริ่มสตาร์ทเมื่อไหร่
นี่แหละ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะ
เริ่มสตาร์ทมื้อนี้
ผู้ใดที่ติดตามพวกนางมาโดนก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็ช่องเก่าก็ยังสิเห็นถ่ายคลิปปกติคือเก่าหั่นแหละ จนกว่าสิได้เงินก็พุ้นแหละ
จนกว่าสิผ่าน
เออ 4 เดือน 5 เดือนข้างหน้าเนาะ
5 เดือน
ในระหว่างนี้ก็
อย่าลืมมากดติดตามช่องใหม่ให้เด้อทุกคน
ที่ผ่านมาก็ช่องเก่าก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีอยู่เนาะ ทำ 2 วันผ่านเนาะ แต่ว่ารอเบิ่งช่องสาววันในรอบนี้นะจ๊ะ
ว่าสิผ่านบ่ดี
ก็เลยอยากมาบอกให้เบิดสุผู้สุคนเข้าใจว่าเพิ่นบ่ได้มีปัญหาหยังกัน ซุมื้อก็ยังขายของนำกันคือเก่าเนาะ เพิ่นก็ขายปิ้งย่างอยู่บ้านพุ้นแหละ แต่ช่อง YouTube ก็ยังถ่ายด้วยกันปกตินะจ๊ะ
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ ไปแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะเจ้าค่ะ หลานทั้งสองคนเจ้าค่ะ
อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้อทุกคน
สวัสดีเจ้าค่ะ ขอบคุณ
แล้วก็รอติดตามว่าเพิ่นสิถ่ายคลิปแนวใดพี่น้องเนาะ สไตล์ใครสไตล์มัน
โอ้ บัดนี้
ไปแล้วท่านผู้ชม
สวัสดี